ครับ สวัสดีครับ พบ
ค่ะ
กันอีกแล้วนะครับ กับผมอัดนะครับ ชัญพัฒน์สำราญใจนะ กับคู่หูมหัศจรรย์นะ World Class Innovation บริษัทเรานะครับ วันนี้เรา WCI ของเราเนี่ยพาเข้ามาที่สวนแห่งหนึ่งเป็นสวนอะไรยังไงเห็นลูกเห็นไหมเป็นลูกสวยนี่คือสวนมะไฟนะเป็นสวนของใครยังไงที่ไหนเราไปพบกับเจ้าของเขาเลยครับ นี่เองพี่คนนี้เองสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่
เออเจ้าของสวนไม่อยู่นะคะผู้ใหญ่ <laughs> ผู้ใหญ่ปรีชาไม่อยู่
เจ้า อ๋อเจ้าของเจ้าของ อ๋อเจ้าของสวนไม่อยู่คนนี้เป็นใครครับ
อยู่แต่อยู่แต่คนงาน
คนคนนี้เป็นคนดูแลคนงานและดูแลเจ้าของด้วยไหม
<laughs> ดูแลเจ้าของ
มากันเถอะมาใกล้ๆพี่ชื่อ
<laughs> จำเรียงค่ะ
พี่จำเรียงนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ของตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับนี่
เอออันนี้บ้านโชคดีตำบลบ่อเวนอำเภอขลุงจันทบุรีนะคะเป็นเมืองผลไม้
อ่า อ๋ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเป็นเมืองผลไม้ใช่เยอะมากเลยมีทั้งอะไรทุเรียนมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมีหมด
ใช่ มัน ใช่ มีหมด
ฟักแฟงแตงโมล่ะ
มีค่ะ
มีอีกนะครับ <laughs> โอเคโอเคแต่สวนนี้ของพี่จำเรียงนี้เป็นสวน
มะไฟค่ะ
มะไฟมะไฟนี่พี่เลียงปลูกเยอะขนาดไหนครับ
ตอนนี้ตอนก่อนก็มีพันกว่าต้น ตอนนี้ก็เหลือไม่ถึงพันแล้วค่ะ
ตอนก่อนมีพันกว่าต้นตอนนี้เหลือไม่ถึงพันเพราะอะไรถึงทำไมถึงเหลือแค่ไม่ถึงพัน
ใช่ เพราะว่าเปลี่ยนเปลี่ยนจากมะไฟกับสละให้เป็นทุเรียนบ้าง
เปลี่ยน อ๋อคือรื้อมะไฟกับสละออกแล้วเอาทุเรียนลง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทุเรียนนี่กี่ปีละ
เพิ่งได้เพิ่งลงได้ปีหนึ่ง
อ๋อเพิ่งลงได้ปีงั้นก็อีกสักสองสามปีถึงจะได้เก็บเกี่ยวโอเค
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าแต่ว่านี่วันนี้ World Class Innovation ของเรามาถามพี่จำเรียงนั่นหมายถึงว่าพี่จำเรียงได้รู้จักกับไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นี่ เวิลด์แพลนท์กับเวิลด์แพลนท์ไคโตซานนี่ไอ้คู่นี้พี่จำเรียงได้รู้จักมานานขนาดไหนได้ใช้มาขนาดไหนยังไงแล้ว
ทดลองใช้เองเลยอ่ะปีกว่า
ทดลองใช้เองปีกว่าๆนั่นหมายถึงยังไงทดลองใช้
ๆคือยังไม่มั่นใจในสินค้าเพราะว่า
ช่วงทดลองเนี่ย
ใช่อ่ะ
หนึ่งปีเลยทดลอง
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะว่าที่ที่นี่คือก็รู้อยู่นะว่าผู้ใหญ่บ้านอ่ะตัวนู้นมาสับไอมาให้มาทดลองใช้ตัวนี้จ้ะมันมีหลายตัว
ยังไม่มั่นใจ อ๋อ มีหลายตัวมาให้ทดลองอืม
ใช่แต่ทดลองแล้วก็คืออันนี้ได้ผล
อันนี้มาทดลอง หนึ่งปีทดลองช่วงทดลองนี่ทดลองกับอะไรพี่จำเนียง
ทดลองกับสละ
สละเลย
เพราะที่บ้านมีสละทุเรียนยังไม่ค่อยมี
ทะเลาะ อ๋อ อ๋อตอนนั้นที่ยังไม่รื้อสละออกเนี่ยทดลองกับสละก่อน
ใช่ยังไม่ซื้อหรือสละออกใช้กับสละและได้ผลก็นับเออแล้วก็บอกต่อๆไปว่าใช้แล้วสละออกมาปีแรกน่ะใช้แล้วมันจะใช้ได้คือไม่ฝ่อต้องทิ้ง
อ๋อ อ่า ไม่ฟอต้องทิ้ง
ไม่งั้น ใช่
อ่า คือมันออกมาเต็ม
ถ้ามันฝ่อใช่ถ้ามันออกมาฝ่อมันจะแฟบๆมันจะไม่มีเนื้อคือต้องทิ้ง
เออ อ๋อเวลาตอนที่เราจะเก็บเนี่ยเวลาบีบเนี่ยเนื้อมันจะต้องเต็มมันแน่น
ใช้ไม่ได้เลย
ไม่เปาะ คือก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะใช้ไอ้คู่เนี้ย
ใช่ ใช่ใช่ออกสละออกมาปีแรกเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่มีเนื้อ
คือ ไม่มีเนื้อเลย
ใช่
พอหมดแทบหมดเลยเหรอ
ใช่เป็นทลายทลายก็คือหมดทั้งทลาย
แล้ว
กอหนึ่งก็คือกอหนึ่งหมด
อ่ะแล้วแล้วทำไมถึงมาไปเจอตัวนี้ได้ไงแล้วทำไมถึงกล้าทดลองใช้
ก็ เป็นเพื่อนกับผู้ใหญ่เนี่ยเขาเอามาให้ทดลองใช้
เพื่อนผู้ใหญ่เอามาให้ทดลองใช้
ใช่
อ่า
พอใช้แล้วพอมันก็ได้ผล
ได้ผลคืออ่า
จากที่ว่า ที่ว่ามันเป็นฝ่อๆอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นมันก็ไม่เป็นเนื้อมันก็จะเต็ม
คือมีเนื้อเต็มจากที่ฟอฟอนะคือมีเนื้อเต็มดีขึ้น
ใช่ อืม
แล้วมีอย่างอื่นไหม
เนื้อมันจะขาว
เนื้อขาว
สวย
สวย
เนื้อแน่นด้วย
เนื้อแน่นด้วยคือจากแต่ก่อนคือเราไม่ได้เลยอะถูกไหมแต่พอเราใช้ไอ้คู่นี้ปุ๊บมีมา
ใช่ ใช่ แล้วอีก อีกอีกอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือสละเนี่ยพอถึงกำหนดปั๊บมันจะต้องตัด ถ้าไม่ตัดเนี่ยมันจะเป็นลาเน่ามากมาย
พอถึงกำหนด อือฮึอือฮึ
แต่พอเรามาใช้ตัวนี้ปั๊บจากที่เราตัดตันได้ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ยตอนนี้คือเราได้เต็มร้อยเราไม่ต้องมีส่วนเสียตรงนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่เข้าใจหมายถึงยังไงคือตัดจากได้ที่ได้หกร้อยเจ็ดร้อย
สมมุติว่าสละเนี่ย
อ่า
สามเดือนตัดครั้งหนึ่งเนี่ย
สามเดือนตัดครั้งอ่า
แต่มันเลยกำหนด
เลยกำหนด
ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์
ครับ
เราตัดมันเนี่ยมันจะเสียหายเน่าหัวมันจะมันจะเหมือนเจ้ามะพร้าวอ่ะ
เสียหาย อ่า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 
มันกินมันจะไม่มีรสชาติมันจะใช้ไม่ได้เราต้องทิ้ง
อ่า เออ
แต่พอเราใช้ตัวนี้ปั๊บเนี่ย
ปึ๊บ
มันโอเคไงตรงนั้นเราคือเราใช้ได้
เขาถึงพอถึงกำหนดถึงแม้เลยกำหนดบ้างก็ไม่เป็นอะไร
ใช้ยังไม่ไม่เป็นไร
อ๋อนี่คือที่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 บอกว่าเราเห็นผลชัดเจนกับผู้นี้
ใช่ค่ะ แล้วคอจะดกขนาดไหนถ้าใช้ยาตัวนี้คือช่อมันจะแทงออกมาตลอดมันจะไม่ขาดช่วง
คือถึงแม้แต่มีลูกเต็มช่อเต็มคออยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
มันก็แทงช่อออกมาอีก
ใช่มันจะออกมาเรื่อยๆคือจะไม่ขาดกอเหมือน
อ๋อไม่ขาดกอ
ถ้าคนปลูกตลาดเหมือนมีเงินเดือนกิน
เออคือเรื่อยๆใช่ไหม
เขาก็จะได้ใช่เรื่อยๆตัดได้ทุกเดือน
เก็บรุ่นนี้เดี๋ยวไอ้รุ่นนั้นออกมาใหม่
ใช่อย่างที่เราไปทำมาเมื่อกี้นี่แหละ
อืมอืมนั่นคือออกได้ตลอดออกได้ตลอดอยู่เรื่อยๆนั่นคือการทดลองใช้กับสละ
ใช่ ใช่
พอหลังจากทดลองใช้กับสละดีแล้วเห็นผลชัดเจนแล้วเป็นไง
ก็มา ก็คือบอกต่อๆไปแล้วตัวเองก็มาใช้กับมะไฟเนี่ยมะไฟก็ลูกโตแล้วก็ลูกเสมอ
บอกต่อๆใช้กับมาไฟส่วนนี้ อืมลูกโตลูกเสมอ
ใช่ค่ะ
แล้วรสชาติเป็นยังไงน้ำหนักเป็นยังไงพี่
น้ำหนักดีค่ะ
น้ำหนักดีคือพี่ใช้มาไฟในกี่ปีละมาไฟส่วนเนี้ย
อุ้ยใช้มามะไฟก็ใช้มาสี่ห้าปีสี่ปีเนี่ยใช่
ตลอดเหมือนกันพอพอได้ผลปุ๊บก็ใช้มาตลอดเลยสามสี่ปีเนี่ยใช้มาตลอด
ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเอ่อแล้วพี่ได้เปรียบเทียบไหมว่าคือแต่ก่อนเนี่ยมันเคยได้ขนาดไหนแล้วพอหลังจากใช้คู่นี้แล้วมันได้ขนาดไหน
มันลูกมันจะไม่เสมอถึงมันดกก็จริงแต่ลูกไม่เสมอ
หมายถึงแต่ก่อนที่จะใช้คู่นี้
ใช่
อ๋อมันดกก็จริงแต่รูปมันจะไม่เสมอแต่พอมาใช้คู่นี้แล้ว
ใช่ ลูกมันเสมอ
รูปมันเสมอกันเนี่ยเห็นชัดเจนมากลูกมันใกล้เคียงแทบจะถือว่าดกเหมือนเดิม
ใช่ น่ะ จะ ดกค่ะแต่ปีเนี้ยมันดอกมันบานช่วงกำลังฝนตกมันก็
ดกเหมือนเดิม
ไม่ได้เต็มร้อยได้ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันบานตอนช่วงฝนตก
อืม อ๋อ อืม
พอฝนตกมาเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาคือมันจะร่วงเป็นบางส่วน
อ๋อ มพอโดนฝนพอเป็นบานๆช่วงช่วงฝนตกพอดีอ๋อแต่ก็ถือว่า
ใช่อะ ใช่อะ
ถือถือยังยังโอเคอยู่ถึงแม้จะร่วงไปบ้างแต่ก็ยังให้เห็นได้ชัดเจนนี่เก็บไปอีก
ก็โอเคอยู่นะ ใช่ ใช่อะ ใช่
เก็บไป
เก็บไปรุ่นแล้วนี่ก็ทยอยอันนี้ก็เก็บไปมั่งแล้วนั่นเนี่ยเพราะว่ามันเขียวก็เลยเว้นไว้อันเนี้ยมันก็เริ่มเหลืองแล้ว
เก็บไปรุ่นนึงแล้ว อืม อืม ชื่นตาชื่นใจไหมที่เก็บไปคาดว่า
ชื่น ชื่นใจค่ะ
ฮะ
แต่ราคาก็ ถือว่า อันนี้ราคาดีนะเพราะตอนนี้เขาซื้อกันอยู่เจ็ดบาทแปดบาทแต่ที่นี่ได้สิบสามบาท
เหรอ เออ เอาเหรอ
ฮะ
เออ เออทำถือว่าดีดีถ้างั้นเกือบเท่าตัวนี่
ทำส่งขึ้นเองด้วยทำส่งลงตะกร้าแพ็คขึ้นกรุงเทพเองพอดีมีรถตีขึ้นมารับ
นะ อ๋อ อ๋อ
ลูกค้าประจำเขามา
อ๋อ อ๋อก็ลูกค้าประจำแสดงว่าเขาก็ถูกถูกใจที่จะเอาของเราแน่
ใช่ ใช่เพราะว่าเขาก็เน้นสวนที่นี่
ๆอ๋อก็อย่างที่พี่บอกขนาดเขาขายกันทั่วไปนี่คือเจ็ดบาท
ใช่ค่ะ
แต่พี่ส่งได้สิบสามบาท
ใช่ค่ะ คือรถจะตามมา
ถ้ามันไม่ดีเขาคงไม่เอาหรอกมั้งสิบสามบาทเนี่ยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ขึ้นทำตะกร้าเสร็จเรียบร้อย
อืม เห็นว่าตอนนั้นมันออกมาช่วงเสร็จแล้วจะมีคนมาซื้อพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงไม่ขายเหรอ
มันมันยังไม่ได้กำหนดอะรสชาติมันยังไม่ดีจริงอะมันติดเปรี้ยวเยอะแพงยังไงเราก็สงสารคนกินนะคะ
อืม เออคือพี่เลี้ยงไม่ขายบอกคือถ้าจะมาซื้อตอนที่มันเป็นอย่างนี้มันสงสารคนกินเป็นห่วงคนกิน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วกิน
มันแพงแล้วได้กินของที่ไม่ถูกใจมันก็เสียดาย
เออ เพราะตอนนั้นมันยังไม่ยังไม่เต็มที่
ใช่ค่ะ
รสชาติยังไม่อร่อย
ใช่ค่ะ
เออก็เลยไม่เอาไม่ขาย
ไม่ขาย
เดี๋ยวนี้ก็มีคนมีขาประจำมาเอาอยู่แล้วโอ้โหนะนี่นี่คือแล้วทีนี้พี่พี่พี่จำเรียงบอกนิดนึงว่า
ใช่ค่ะ
ไอ้ใช้คู่เนี้ยหลายคนคิดว่าเอ้ยมันแพงหรือว่าเราเสียเรามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรเงี้ย
ถ้า ถ้าคิดใน ยังที่ไม่ไปขยายไปเพิ่มเนี่ย มันก็แพงลิตรหนึ่งอะชุดหนึ่งเนี่ยพันหนึ่งเนี่ย มันก็แพงแต่ถ้าคิดในปริมาณที่ใช้เนี่ยชุดหนึ่งได้น้ำพันลิตรเนี่ยมันก็ไม่แพงจนเกินไปไง
ชุดหนึ่งพันหนึ่ง อืม แล้วพี่ ได้ลดอย่างอื่นการใช้อย่างอื่นมีอะไรมาเพิ่มเติมแบบไหนมีการลดค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นๆออกบ้างไหม
คือที่เห็นแน่ๆคือปุ๋ย
ปุ๋ยปุ๋ยทางดิน
ปุ๋ยใช่ปุ๋ยประหยัดขึ้นเยอะ
อ่ะ ปุ๋ยทางดินประหยัดขึ้นเยอะนะหมายถึงว่าแต่ก่อนพี่เคยใส่เท่าไหร่
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ใส่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์เองตอนเนี้ย
จากร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
จากประมาณว่า สมมุติยกตัวอย่างว่าประมาณสิบตันก็ลดลงเหลือแค่สามตัน
ใช่ค่ะประมาณนี้
โอ้ยแล้วมันลดไปตั้งกี่บาทนะนี่มันได้ลดต้นทุนน่ะ
มันลดเยอะ แล้วพอเก็บผลผลิตแล้วต้นมันไม่โทรมด้วย
ไม่โทรมด้วย
ใช่
อ๋อพอตัดเรียบร้อยไม่โทรมนั้นถ้าบอกว่าถ้าเมื่อกี้กลับมาที่คำว่าถ้าบอกว่าแพงถ้าไปเปรียบเทียบจริงๆบวกลบคูณหารแล้วได้ประหยัดปุ๋ยไปอีก
ประหยัดเยอะค่ะคิดว่าถูกอะบางคนเขายังคิด
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ งั้น อืม
ไปไม่ไกล
อืมนั่นแสดงว่าคุณใช้คู่นี้จริงคุณเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มก็มาจริง
ใช่
แต่คุณได้ลดส่วนอื่นๆแล้วฮอร์โมนอื่นๆยาตัวอื่นมีอะไรต้องไปเพิ่มเติมอะไรอีกไหมพี่
ใช่ค่ะ ไม่ไม่อะ
ไม่มี
ใช่ใช้ใช้ปกติมันก็อาจจะมียาลาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยอาจจะมี
คู่นี้คู่เดียวเลย อ่ะ ยาลาบ้างฆ่าเอ่อฆ่าแมลงบ้างบางครั้งบางเวลาตามที่มันเป็นที่เราควรจะใส่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแต่ลดปุ๋ยทางดินแน่ๆลดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยใช้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผลผลิตก็ยัง
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมยังโอเคได้เท่าเดิมนะยังชื่นใจนี่มึงบอกว่า คือขนาดบอกว่า คนจะมาขอซื้อในช่วงที่ไม่ไม่อร่อยพี่ก็ไม่ขาย พี่ก็บอกสงสารคนกิน <laughs> พอตอนนี้คนอื่นเขาเจ็ดบาทพี่สิบสามบาทสบายใจแห่เลยมีขาประจำมาซื้อ
ใช่เขามาเอา
นะ อืม
มาเอามาขึ้นเดี๋ยวพอสักสี่โมงห้าโมงเขารถก็จะมาขึ้นนี่
อืม
เปรียบเทียบ
อันเนี้ยของเราของผู้ใหญ่นี่
ครับ ของที่ใช้
นะ เนี่ยที่ใช้
คู่หูมหัศจรรย์อยู่
ไอ้คู่หูอาจารย์คู่นี้
เออผิวมันจะนวล
โอ้โห
กับอันนี้ไม่ได้ใช้เพราะสวนข้างๆผมชวนเขาใช้แต่เขายังไม่เขายังไม่ใช้เขาไม่ลงทุน
โอ้โห อ๋อ นี่ดำๆด่างๆนี่นะ
อ่าอ่าใช่ใช่
ตกลงผิว
ผิว
มันนวลนวลอย่างนี้มันมันดีกว่าใช่ไหมครับ
ผิวนวลกว่า ผิวนวลเพราะว่าเขาต้องการผิวสวย อย่างเงี้ยมันจะเขาบอกมันจะลาย
อ๋อ อืม
มันจะลายไม่สวย
เออเออแต่ทำไมมัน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 เริ่มเริ่ม
เออมันมันอย่างนี้เอง
เออ เหรอ
มันจะมีคราบดำๆแต่อันนี้มันขาวนวลขึ้นมาเลย
อ๋อ โอ้โหนี่ชัดเจนมาก
อ่าอ่า
ความความความสวยของผิว
เพราะว่าของผมอ่ะ
โอ้โห
จริงๆตอนเนี้ยผมพูดจริงๆเลยเขาซื้อตามตลาดอ่ะ
ครับ
เขาซื้อกันอยู่เจ็ดบาท
อันเนี้ยเจ็ดบาท
เออแต่ของผมเนี่ยสิบสองบาท
อืม เมื่อกี้พี่เมียงบอกว่าได้ได้สิบสามบาท
เออ
มันลงมา
อืม
ก็เพราะว่าต้องวานลงไปบาทหนึ่งเ
แล้ว
อ๋อ
ขาขอลงบาทหนึ่ง
อ๋อเขาขอลงบาทหนึ่ง
ตอนแรก ตอนแรกเขาซื้อกันอยู่แปดบาทผมจะส่งไปสิบห้าบาท
เออ
เขาก็บอกว่าเขาสู้เพราะความสวยแล้วทำไปทำมาเขาขอลงไปสิบสามแล้วก็ตอนนี้ลงมาสิบสอง
เออ อืมเพราะตลาดข้างนอกราคามันลงใช่ไหมพี่
ก็ราคาตตลาดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันซื้อกันอยู่เจ็ดบาท
เจ็ดบาท
แต่ของผมยังได้สิบกว่าบาท
รส รสชาติยังไม่ต้องพูดถึงนะเนี่ย
อ่ารสชาติพอๆกันแล้วตอนนี้
<laughs> พอๆกันอ๋อพอๆกันใช่ไหม
เออ แต่ตอนนี้เขาเอาความสวยแค่นั้นเอง
อืมแล้วผู้ใหญ่ได้ไอ้นี่ยังได้ได้ไอ้ไอ้คิดต้นทุนไว้หรือยังว่ายังไงแบบไหน
ก็ต้นทุนเนี่ยจุดชุดเนี่ยผมใช้ไปอยู่ประมาณ ลังหนึ่ง
ลังหนึ่งก็คือสิบสองชุด
อ่า
อ๋อจนจนเก็บเกี่ยวนี่ใช่ไหมอ่า
ถ้าว่าใช้ในสวนเนี่ยนะใช้ในสวนเฉพาะมะไฟเนี่ยผมใช้ไปประมาณลังหนึ่ง
ครับ ประมาณลังหนึ่ง
แต่ที่ใช้เยอะมันคือใช้ทุเรียนชุดบนนู่น
อืม
แล้วก็ มันมีหลายแปลงไง
ลังหนึ่งเมื่อกี้พี่บอกว่าประมาณชุดละพันก็ประมาณ
หมื่นหมื่น
หมื่นกว่าบาท
หมื่น
ประมาณหมื่นหนึ่ง
หมื่นสอง
อืม
อ่าประมาณหมื่นหนึ่งแล้วไอ้อย่างอื่นล่ะผู้ใหญ่
อย่างอื่นไม่ไม่ค่อยได้ใช้ครับเพราะผม
ไม่ค่อยได้ใช้
เดินมากกับใช้ยาลา
ยาลา
เออยาลาเพราะว่ามันจะเป็นท็อปเป็นอะไร
อืมแล้วปุ๋ยทางดินล่ะผู้ใหญ่
ปุ๋ยทั้งดินปีนี้ผมไม่ได้ใช้
ปีนี้ไม่ได้ใส่เลยเหรอ
ผมใช้ เนี่ยเนี่ยที่เห็นอย่างเงี้ยผมไม่ได้ใส่เลยปีนี้
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลย
ไม่ได้ใส่เลย
นั่นเมื่อกี้เมื่อกี้พี่เลี้ยงยังบอกว่าใช้อยู่แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อ
เพราะ
ไม่มันใช้ของอื่นด้วยไงใช้เงาะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อ๋อ
แต่ว่า
ใช้
แต่ว่าปีนี้ตังก็
ทุเรียน
ตั้งกันเริ่มบำรุงจนถึงเป็นดอกเป็นลูกไปแล้วเนี่ยผมยังไม่เคยใส่ปุ๋ยเลย
อ๋อ
ผมใส่ยาตัวนี้อย่างเดียว
แต่ผมเห็นดินผู้ใหญ่ที่เนี่ยดินดีอยู่แล้วนะดินดีอยู่พอสมควรเลยนะเพราะว่าผู้ใหญ่ใช้อ่ะมาใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้มาเท่าไหร่สามสี่ปีแล้วใช่ไหม
อ่าดินมันก็ดี ดินดีดินมันดี อ่า รู้สึกว่าจะได้แล้วสี่ปีหน้าสี่ปีสี่ปีห้าสี่ปีห้าปีแล้ว
เออใช้มาตลอดสามสี่ปีนี้ตลอดเลย เออคือฉีดพ่นมาตลอดอ่ามีใส่มีลงทางดินฉีดพ่นลงดินบ้างไหม
ใช่ มันโอ้ยผมฉีดผมฉีดจะฉีดโชคนะมันจะย้อยเต็มไปหมดแหละมันก็ลง
อ๋อก็ลงดินไปตามธรรมชาติ
อืม
นี่เท่ากับว่าเดี๋ยวพูดไปไอ้เกือบเกือบพันต้นนี่อย่าบอกว่าลงทุนไปหมื่นกว่าบาทเนี่ย
<laughs> ใช่ฮะ
<laughs> เดี๋ยว
ก็ลงเข้ามา
หมื่นกว่าบาท
ก็มันไม่ได้ใช้อะไรเพราะมะไฟมันใช้ไม่มากมันฉีดแค่สามหนเอง
เออฉีดสามคนเองเลย
เออฉีดสามหน
อืม
มะไฟ
สิบสองหมื่นกว่าบาท
แล้วก็ตอนเป็นลูกเนี่ยผมฉีดสองหนแล้วก็ตอนเป็นเริ่มจะเป็นไข่ตาปูตาตอกมันผมก็ฉีดไปหน
นี่นี่เก็บขายไปได้แล้วกี่ตันนี่เกือบพันต้นเนี่ยพี่ใหญ่
อ๋อ
เก็บเล็ดเก็บ
ก็ตอนนี้เก็บไป รู้สึกหลาย
เกือบสิบแล้วมั้ง
เออ
เกือบสิบตันละ
เออ ก็ยังเห็นอยู่อย่างเงี้ยก็เนี่ยก็สองต้นตัน
ตอนนี้มันก็เก็บไปแล้วนะเนี่ย
สองต้นตันสามต้นตันสองต้นตันสามต้น
สองต้นตันสามต้นตัน
ก็เนี่ยตอนนี้ก็เก็บไปตั้งหลายเข่งแล้วเนี่ย
เออนี่นี่นี่ขนาดเก็บไปนี่ได้เกือบสิบแล้วนี่ยังเหลืออีก
ไอ้ที่เห็นจริงเลย เออ
ผมว่าอีกไม่ไม่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
เออก็ยังหนายังเลยหนาตาอยู่
เอาเอาแค่ตัวเลขกลมๆสมมติได้สมมติได้สักสิบเนาะโอ้ โลเมื่อกี้บอกโลเท่าไหร่โลสิบสองบาท
ก็มันก็เหมือน
โลสิบสองบาท
โลสิบสองบาทตันหนึ่งพันโล หมื่นหมื่นสองคู่นี้คือแล้วใช่ไหมตันเดียวเนี่ย
ก็แต่ ก็ ก็วันนี้ผมส่งไปก็
ใช่ค่ะ
เขาเอาเขาสั่งแปดสิบลังแปดสิบลังมันก็มือพันพันหกร้อยโล
แปดสิบลัง พันหกร้อยโล
มันก็มันก็
ประมาณตันครึ่งละ
เออมันก็
เออ
มันก็ได้สองหมื่นแล้วก็คืนแล้ว
เออ ก็ได้คืนแหละ
วันเดียวก็คืนแล้ว
วันเดียวก็คืนแล้วอ่ะโอ้โห
แล้วน้ำปีนี้มันอากาศมันดีไง
อากาศดีด้วย
ฝนดีมันก็เลย
อืม
น้ำก็เลยไม่ได้ลงทุนอะไรมากก็คือแต่ยาอย่างเดียว
อืม
ยาก็จะเน้นตัวนี้
จะเน้นตัวนี้
คือผมฉีดอะไรทุกอย่างผมก็ใส่ตัวเนี้ย
เออแต่ก็อย่างที่บอกคือผู้ใหญ่ฉีดแค่สามครั้งเองเหรอเนี่ย
เออแปลงนี้ปีนี้ฉีดสามครั้ง
โอ้โห พี่เลี้ยงผมถามจริงว่า อีกทีหนึ่งยืนยันกับคนที่เขาได้ดูว่าไอ้คู่เนี้ยถ้าใช้แล้ว ต้นไม้ที่เราใช้เนี่ยดีจริงไหม
ดีค่ะมันจะไม่โทรมแต่ถ้าจะให้ดีจริงๆอ่ะ เราต้องพ่นตามระยะเวลาที่เขากำหนดได้อ่ะก็จะดีมาก
อืม อันนี้แสดงว่าพี่พ่นพ่นพ่นไม่ตามระยะเวลา
เจ็ดวันถึงสิบวัน ไม่ค่อยตามเท่าไหร่อ่ะแล้วแต่ผู้ใหญ่เขาว่างช่วงไหน
นี่ขนาด อ๋
งานเขาเยอะ
อนี่ขนาดพ่นไม่ตามระยะเวลาพ่นไม่แบบคือตามใจฉันแล้วแต่ว่างอ่ะแล้วแต่ว่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ยังออกมายังชื่นใจนะครับนี่ไม่รู้เก็บขายไปได้เท่าไหร่นี่เกินเกินทุนที่ลงมายังเนี่ยที่ขายไปแล้ว
ยังรวบรวมไม่ได้
ยังรวบรวมไม่ได้ <laughs> ยังรวบรวมไม่ได้นะอีกนิดนึงก็ ยืนยันว่า ไม่แพงอย่างที่คิดใช่ไหมบอกเลย
ใช่ค่ะพอถ้าลงลงมือใช้แล้วผลผลิตที่ได้มามันไม่แพงอย่างที่คิด
เออ กับคู่หูแสนคู่นี้นะครับนี่ก็คือพี่ลำเลียงเนี่ยจริงแล้วก็เอ่อได้ได้ลงสวนเองบ้างไหม หรือลงแค่ดูเฉยๆตรวจสอบ
ก็ลงอ่ะ ก็ลงก็เก็บเองเนี่ยถ้าไม่ไป
เก็บเอง
ไม่ไปเฝ้าหลานซัมเมอร์ก็ช่วยเก็บเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เก็บอยู่
อืมอืม แต่คนฉีดคนทำอะไรนี่ส่วนใหญ่จะเป็น
เขาผู้ใหญ่เขาพ่นเป็นคนลากสาย
ผู้ใหญ่ <laughs> อ๋อ อ๋อเราลากสาย <laughs> โอ้โหกิจกรรมภายในครอบครัวนะโอเคนั้นก็เอ่อสำหรับนี่นี่คือความชัดเจนนะครับของเอ่อเกษตรกรที่ได้ใช้ได้ใช้จริงๆไงพี่จำเรียงไม่ต้องหนีผมกระเถิบมาใกล้ๆผมได้นะเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงที่ได้ใช้แล้วก็ยืนยันว่าใช้มาตลอด
<laughs>
สามสี่ ปีนี้และยังจะใช้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ก็ใช้ไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> ก็มันได้ประหยัดขนาดนั้นปุ๋ยทางดินลดลงจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะใครบอกว่าแพงลองไปคิดดูใหม่ผลผลิตได้มาก เท่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะอาจจะมีเพิ่มเล็กน้อยจะมีอะไรเล็กน้อยจะแต่ชัดเจนที่สุดคือต้นทุนมันลดลงแน่ๆถ้าแสดงว่ากำไรเราก็ต้องเหลือเยอะขึ้นใช่ไหมพี่นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จำเรียงมากที่เปิดสวนเปิดสวนมะไฟให้เราดูนะครับนะครับนี่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียงจริงตัวจริงของเกษตรกรไทยนะอยากฝากให้กับเกษตรกรทั่วๆไปครับไม่ว่าท่านปลูกอะไรก็ตามนะ อยากให้ได้พิจารณาคู่หูจันทร์คู่นี้ครับ ว่าสามารถทำให้ท่านได้ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้จริงๆไหม ให้ต้นไม้เป็นคนบอกนะไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อพี่จำเรียง ใช้และก็ให้ต้นไม้บอกนะครับ ต้นไม้ทุกชนิดครับใช้คู่หูจันทร์คู่นี้คู่เดียวครับนะลด ปริมาณปุ๋ยทางดินลดลงไปได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าสำหรับพี่จำเรียงลดเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งกังวลครับไม่เคยใช้ลองใช้ซะก่อน นะสำหรับวันนี้นะครับทางบริษัท World Class Innovation แล้วก็ผมนะครับอัดชัญญาพัฒน์สำราญใจก็ต้องขอ กราบลาจากท่านท่านไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนหน้าว่าจะเป็นสวนไหนติดตามกันต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ